สวัสดีครับ ต๋องเองครับ มื้อนี้สิพาทุกคนมาเฮ็ดใส่บั้งกุ้งครับ ใส่กุ้ง บ่แม่นบั้ง เพราะว่าเราได้มามันเป็นแบบคล้ายๆห่มครับ ตอนนี้ผมผสมเหยื่อ อ่า เป็นเหยื่ออาหารกบแล้วก็รำครับ อาหาร อั่น ปลาเก็ดล่ะ แล้วก็มีน้ำปลาร้าพ่อเฮ็ดไว้ กลิ่นหอมดี จะได้กุ้งหรือสิได้ปลานิลน้อนี่เนาะ <laughs> อืม คือแซ่บครับ
กินไปเดี๋ยวนี้
แซ่บแล้ว
หืม
โอ้ย กินแล้ว
เปรี้ยว
อืม อร่อย เมี่ยง กินเมี่ยงยามมื้อแลงครับ นี่ผมมัดเหยื่อก่อน มัดแน่นๆเลย มีสิบอัน อานัดไปเอาอันนั้นมาให้แหน่เด้อ มันน้อยโพด เดี๋ยวเอาอันใหม่
กินปะ
กิน แซ่บดี บรรยากาศยามมื้อแลงอยู่ฟาร์มกระต่ายครับ อยู่สระน้ำมันมีกุ้งแล้วก็จะพาทุกคนไปเบิ่งแล้วก็ไปใส่กุ้งนำกันครับ เอาไว้มาก้อยกิน อืม ยังคิวพอแล้ว ไปครับ พาไปใส่ ใส่อยู่นาเจ้าของ มีอยู่สิบ สิบอัน อุ้ย เขียดน้อย แม่นกบน้อยเขาคือหลายแท้
ไหนมันขาดเหรอ อุ้ยมันมันอยู่ข้างๆขอบนี่
อืม กบน้อยเราออก บ่เป็นหยัง เดี๋ยวมันก็
ยกเบิ่งเนี่ยมันขาดตรงใด
ขาดข้างล่างบ่ เนี่ย
ตั้งลงเลย
วิธีการครับ เอาใส่ข้างในปึ๊บ แล้วก็หาหม้องตั้งเลย
เอา
ชึบ เดี๋ยวจะฟ้าวเด้อ หื้อขาผาก่อน <laughs> บ่ได้เอาบูทมานำ เนี่ย กังหม กังหมใส่น้ำ <laughs> อึ๊บ นี่ละ
เสือมันเหมือนตกน้ำบ่
ไม่ตกจ้า
กบคือออกหลายแท้
อืม
จับให้กบ
แม่นพ่อว่าอยู่เหมือน เดี๋ยวผมใส่ก่อนนะครับ ถ่ายอยู่หันละ ใส่ที่ๆกันก็ได้ จมลงน้ำนิดนึง ใส่หม่องหกหกนี่แหละมันจังสิมีกุ้ง ใส่หอยเฮาหลายเนี่ย นี่ละ มาใส่ต้นไม้ไว้
ปิดไปข้าวกันเนาะ
เหลืออีกสามอันครับ หามาใส่ ตรงนี้มันลึก มันจะต้องเอาไม้มาสัก เพื่อจะโยงตัวนี้ไว้ อันนี้มาอยู่ตรงกลาง ชึบ อืม โอ้ ลึกอีหลี
นี่ไงยาวบ่
แม่น
หายเด้เอาไม้ยาวบ่
เอาอยู่
หาก่อน
คอไม้ยาวนี่
ใส่ตรงนั้นอยู่บ่
บ่ใส่ก็ได้ มันลึก บ่ใส่ตรงนี้หรอกครับ มันลึกเกิน ฝั่งนี้มันลึก น้ำลึกครับ เดี๋ยวเราไปใส่ฝั่งพุ่นดีกว่า จึ๊บ ไปครับเหลือสามอัน ไปใส่อีกฝั่งหนึ่ง ไปใส่ล่อเอาปลาซิวก็ได้ ปลาซิวมันจะเข้าได้บ่ฮึโอ้ยเสียงรองเท้าออดแอดออดแอดอยู่โอ้โหตรงนี้ฝนกำลังตกดี บรรยากาศดีมาก หอยเอาปลาซิวหอยได้บ่นี่ <laughs> อ๋อได้อยู่ครับโอเคโอ้อย่าตกเด้อครับคอนโดอย่าตกเด้อเหลือเฮาใส่ตรงตรงเบ็ดแล้วก็มาใส่ตรงนี้นำครับมีหญ้าหลายๆนี่ล่ะชึบลงได้อึอึบสองอันอีกอันนึงครับอีกอันนึงเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ตรงตรงที่เฮาซิดเบ็ดนี่แหละแถวแถวข้างกระชังนี่แล้วก็จะเอาเบ็ดออกนี่งมลงนี่เลย โอเค พอดีเลยครับ ซ้ำนี้ เดี๋ยวเข้ามา ยามอีกตอนหนึ่งนะครับ อีกรอบหนึ่งมาจะเข้ามาเบิ่งนำกัน จะพาทุกคนมายามแล้วก็มา ลองดูว่าจะได้บ่และจะได้เป็นเมนูบ่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวกลับมาเบิ่งครับ สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้มายามบังกุ้งครับ ที่เราใส่ไว้
เดี๋ยว
นี่
ไม่
เก็บขึ้นมาแล้ว มาบ่ทันนี่ครับ เต็มเลย พี่กุ้ง อันนี้ก็แมน แม่แยกไว้แล้ว เอาอันนี้คือตายประเทศ
จากมันเป็นบังกำลังบังมันก็นั่น
เนาะ อันนั้นอันก็ตาย
ได้หลายค่ะได้ถือว่าได้หลาย
ได้เยอะครับ หมานหมานเดี๋ยวผมจะแกะอันนี้ออกก่อน
นี่ค่ะ
แกะออกก่อน ปาด
ถือว่าได้หลายอยู่
แต่ละเยอะ
ได้หลายอยู่
ยาง เอาถิ่มเบิดเลยบ่
จักแล้วเพิ่นแม่ก็เอาทิ้งเบิดแล้ว
เอาแม่ บ่ใส่เทรุ่นบ่
เอาไม้เบิดแล้ว
ไม่เบิ่นเบิดตัว เบิดแล้วติยางเรา มีซื้อไว้
ได้หลาย ซื้อห้าบาทได้จังหลาย
จงไว้ใส่อีกนะแม่ ปื๊ด เลือกเลือกมานี่สิเลือกซอย เลือกบัดนี้
เอาใส่นี่อันนั้นปลาใส่ในหัน
ปลาซิว บักงามเลย
สิหมกไว้อยู่ ปลามัดตัวเอิ้น
เออปลามัดอยู่ คล้ายๆลูกปลานั่นบ่
ปลาอีหยังก่อ ปลาอันคือเขาไป กัดนี่ปลากัด
อืมคล้ายๆปลากัด มีไข่เดี๋ยวนี้
ก็สิมีอยู่ล่ะมันตัวน้อย
ตัวน้อยซื่อ มาใส่ซ้ำเนาะ จั่งหนึ่งซุมใดติตายนี่ มันติด แต่ กลางคืนแต่มื้อวาน
จมน้ำหื้อใดบุหื้อจั่งใดบุบ่รู้จักนำบ่ใหญ่
มันก็บ่ได้ตายหรอก
ถือว่าได้หลายเด้เนาะตองกัน
ครับ เอ้า หอยกินกุ้ง อันนี้ลูกปลานิล มันบ่ใหญ่หรอก มันส่ำนี้ล่ะครับ โอเค เดี๋ยวเลือกก่อน หลายคัก ปลานี่ ปลามัด ปลาซิวคือบ่เข้าคือมันน่ะวะ
จ้ะ
ใส่เบ็ดปลาข่อได้เดะนี่
อันใด
ปลา ปลานิลน้อย เกาะปากเอา
มันเป็นนิดไปขายได้เงินหลายบาทอยู่นี่คันขายแต่ว่ามันก็สวยคนคือบ่อยู่เรือนล่ะใส่ตู้เย็น
เอาเข้าไปก้อยในบ้านแหน่เด้อ
อืมมันก็เขาเมียพร้อมใส่ตู้เย็นไว้ตัวอีนัดลูกมาจั่งเฮ็ดไอ้แม่ก็สิเฮ็ดกินอยู่นามันสวยสู่บ่กินง่ายเนาะส่วนแม่สิเข้าเมียมันสิ
เอาคือว่าสิไปเอาไม้
เอาจะว่าเอามา
ติ
ใส่ถุงล้างใส่ถุงให้
หอมเหยื่ออันนั้น หอมเหยื่อสิดปลา
เทใส่
อืมครับ เยอะมากๆ คันบ่ตายนี่คือสิดีว่ะ <laughs>
อ๋อก็มันก็ตายนำบ่ตายนำล่ะยามใหม่ใหม่มันก็สิบ่ตายล่ะแต่เช้าเช้ามันโดนเนาะ
ว่ามันตายแต่เมื่อคืนแล้ว
จากมันโดนเนาะ ไต่ออกจาก
ตำกุ้งครับ อืม เมนูเรากินกับผักลวก แล้วก็ป่น ผักหยังก่อแม่เนี่ย
ผักลิ้นปี่
ผักลิ้นปี่ ป่นกุ้ง
แล้วมันขายสิได้เงินหลายบาทอยู่เนาะแต่ยี่สิบบาทมันบ่ได้ละมันบ่ได้หลาย บ่ได้ซ้อนนี่ได้ยี่สิบบาท
คนยังสิซื้ออยู่ดอกนี่
มันสวยอ่ะมันสวยนะ
แต่ว่าคนไปนาแล้ว
อืม มันยามได้เช้าได้ขายอยู่
<laughs>
ได้กิน มันบ่ได้ซื้อ
อืม
เงียมต้องอยู่เครื่อง
ก่อนครับ ให้มันแห้ง
เพราะว่ามันนั่นเนี่ยมัน หัวอาหารมันมัน ร่อย
มันหอมดีเนาะ
บ่มัน
หัวอาหาร
ร่อยน้ำมันต้องเอาหินจ้วง
เพื่อจะใส่อีกมื้อแลง มื้อแลงสิไปใส่หม้องของยายดอนน่ะ
ใส่ได้แต่หน้าเฮานั่นล่ะ
จึ๊บ ยำแข้วเจ้าของเด้อ อึ๊บ โอ้โห เรียบร้อย โอเคครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
เนี่ยขามัน
ก้อยกุ้ง กุ้งเต้น อันนี้ไว้
มันอยู่ออกจากกันสนุก
อันนี้ไว้ถ้ากินยามมื้อแลง เอ้ย ยามมื้อวัน หลายแท้วะ
จะบอกไปใส่มันคือตู้